วันนี้เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้
เราต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ค่ะ
มันสร้างแรงบันดาลใจให้เรา
ทำให้เรากล้าที่จะพัฒนาตัวเอง
สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือตัวคุณเองใช่ไม่ใช่
พลังเยอะมากๆ
กำลังใจเกินร้อยแล้วก็ความรู้แน่นมาก
เรามีเป้าหมายค่ะในชีวิต
เราเห็นเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะพุ่งไปให้ถึงค่ะ
สถิติมีไว้ทำลาย เป้าหมายมีไว้ทำให้ประสบความสำเร็จ
รู้สึกประทับใจได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
ได้มีการฝึกฝนเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาตัวเอง
ถ้าคนที่ยังไม่เคยมา
ต้องมาค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้ามา
สัมผัสบรรยากาศในวันนี้จริงๆค่ะ